สวัสดีครับ เอฟ ซี ของฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ มื้อนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวสิพามา จุดธูปคือเก่าครับ ธูปอันแรกเนี่ยเป็นธูปของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ เอฟ ซี ฟ้าน้อยเห็นบ่ครับ เข้าให้ฟ้าน้อยครับ หกศูนย์ ครับ เข้า หกศูนย์ ครับ หกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันเนาะให้มันคอหวยเพิ่นก็สิ ซื้อกลับหัวกลับหางก็สิได้ รอบนี้เข้าให้ ฟ้าน้อย เป็นหกศูนย์ครับ รอบวันที่สิบหกพฤษภาคมฟ้าน้อยจุดได้ หก สามศูนย์ครับ แล้วรอบนี้ฟ้าน้อยก็สิพามาจุดอีกคือเก่าครับขอท่านท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณของฟ้าน้อยนี่ปังมากๆเลยครับเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าพระคุณวันนี้ของฟ้าน้อยพาเที่ยวจะมาจุด ธูปเลขให้ เอฟ ซี ของฟ้าน้อยได้เห็นเป็นสามตัวนะครับของท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยบูชาอยู่นะครับ เมื่อนี้ก็ขอคือเก่าครับขอจุดเป็นสามตัวให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยได้เบิ่งได้ชมกันครับขอบารมีของหลวงปู่ทวดครับปกปักรักษา เอฟ ซี ของฟ้าน้อยน้ำเด้อครับเด้อ ขอบารมีของหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลปกปักรักษา เอฟ ซี ของฟ้าน้อยสุผู้สุคนครับ อันนี้ฟ้าน้อยกับสิจุด ของท้าวเวสนะครับเด้อ เป็นให้ เอฟ ซี เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับ ของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสองห้าหกเจ็ดครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันเลยนะครับเด้อ กับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ ตาทวด ที่ผมบูชาครับ รูปนี้เก่าแก่มากเลยครับเด้อ ขลังมากๆครับ แล้วก็มีของ หลวงพ่อชุมพรครับสันตสีโล ที่เป็น พระครูครับ เป็นพระครูอ้ายผมนี่แหละเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องครับ อยู่บ้านเดียวกันครับของ หลวงพ่อชุมพรครับ อยู่บ้านสังคมพัฒนาตำบลนางเลียมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับหลวงพ่อชุมพรครับ เพิ่นปังมากเลยครับเพิ่นมีเหรียญปลดหนี้ครับ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นศรัทธาครับไปหลายครับที่วัดป่าอรุณธรรมครับ ฟ้าน้อยก็เป็นคนบ้านสังคมพัฒนานะครับ ตอนนี้เราก็ลุ้นไปนำกันนะครับเนาะครับเลขของธูป ท้าวเวสสุวรรณไปพร้อมๆกันเลยครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับ ตัวแรกเพิ่นสิมาตัวใดลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้อ อ่าซูมมาเบิ่งไกลๆเลยครับ อ้าวตัวแรกก็มาให้เห็นแล้วครับตัวแรกออกมาแล้วครับ ลุ้นไปนำกันนะครับ ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกเป็นเลขหยังน้อ เห็นหัวแนวนี้น่าสิเป็นสองเด้อครับเด้อตัวแรกครับ ขอย้ำครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเด้อครับเด้อ
นะคะหลังจากที่ช่วยเหลือ
เฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ของฟ้าน้อยขอให้มีโชคมีลาภขอให้
ใจก่อน
ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนนะครับเด้อ
การแล้วหลังจากนี้ก็จะประสาน
ตัวแรกมาแล้วครับรอลุ้นตัวที่สองไปนำกันครับ
ต้องได้รับการศึกษาต่อนะคะ
ตัวที่สองตัวที่สามไปพร้อมๆกันครับ
ส่วนผอ.โรงเรียนดังกล่าว
เลขของฟ้าน้อยพาเที่ยวบ่ได้หลายตัวครับจุดให้เห็นเป็นสามตัวครับ
คดีอาญาแล้ว
ให้ เอฟ ซี ไปจับคู่กันเอาเด้อครับเด้อ จะได้มันมาเฮงๆไปนำกันครับ
ส่วนความคืบหน้ากรณี
รอลุ้นตัวที่สองไปนำกันนะครับเด้อตอนตอนนี้ก็ตัวที่แรกตัวแรกก็มาแล้วครับตัวแรกมาแล้ว
ไหม้อาคารเก็บกากสารเคมีบริษัท ที่ระยองนะครับแน่นอนว่าชาวบ้านในพื้นที่ได้รับ
วันนี้เราก็รอลุ้นตัวที่สองไปพร้อมๆกันครับกับฟ้าน้อยพาเที่ยวเด้อครับเด้อ
ควัน คละคลุ้งไปทั่วเลยคุณจอยอีกส่วน
ตัวแรกก็มาเห็นเต็มๆแล้วครับเดี๋ยว
คือ นะฮะวัดหนองพวา
คนละเห็นเบิดสามตัวคนละฟ้าน้อยจังสิสรุปให้เอฟ
ไม่ได้คุณจอย
ซี ของฟ้าน้อยได้เบิ่งกัน
ย้ายไปจำวัดที่อื่นกัน
ได้ชมกัน ว่ามันสิมาจังใด
เหลือแค่ท่านเจ้าอาวาส
ไปจังใดมาจังใดตัวใดแน่
วัดไปไหนนะท่าน
ก็สิได้เบิ่งไป
ต้องอยู่จำวัด
พร้อมๆกันเด้อครับเด้อ
ครับที่วัดหนองพวาหมู่สี่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับพระมหาวิสิทธินนท์ธรรมทีโปเจ้าอาวาสวัดหนองพวาเนี่ยท่านให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ครับว่า
รอลุ้นตัวที่สองไปนำกันครับ
มีสิบห้ารูป
ครับตัวที่สองกลับมาแล้วครับเบิ่งตัวที่สองไปพร้อมๆกันนะครับ ฟ้าน้อยก็คือเก่าแล้วครับจุดให้เห็นเป็นสามตัวคือเก่าละ รุ่นตัวแรกรุ่นตัวที่สองรุ่นตัวที่สามไปนะเราก็ไปจับคู่กันเอา จะได้มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับเอารุ่นตัวที่สองไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวที่สองเริ่มเห็นหัวแล้วครับ วันที่สิบหกพฤษภากับเขาให้ฟ้าน้อยนะครับเด้อขอย้ำครับ อันอยู่ข้างหลังนะเป็นของงวดวันที่สิบหกพฤษภาครับ อันใหม่นี่กำลังจุดครับนี่ตัวสองเริ่มเห็นมาแล้วครับ ขึ้นมาให้เห็นแล้วครับลุ้นไปนำกันครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ ตัวแรกเป็นสองครับ ตัวที่สองเป็นสี่นะครับ รอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งเนี่ย ผมว่านี่มาแน่ๆครับ ฟ้าน้อยการันตีครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยบูชาอยู่นี่ ฟ้าน้อยจุดย่ำใดเข้าย่ำนั้นครับ ได้โชคได้ลาภกันย่ำนั้น แต่ว่าขึ้นอยู่ว่า เอฟ ซี ที่จับคู่ถูกบ่ได้ครับเด้อ เพราะว่าฟ้าน้อยก็ให้จุดให้ไปจับคู่กันเอา นี่ครับ ตัวที่สองก็มาให้เห็นแล้วครับ รอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันเด้อครับเด้อ ตัวที่สามก็เริ่มมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามช่องฟ้าน้อยพาเที่ยวนะครับ เป็นกำลังใจให้ฟ้าน้อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปถัดๆไปครับ รอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะครับ ฟ้าน้อยเป็นช่องน้องใหม่ครับ เป็นช่องคนช่องที่บ่ได้ใหญ่มากมายครับ แต่ว่าจุดย่ำใดนี่ปังย่ำนั้นครับ มาแล้วครับ ตัวที่สามมาแล้วครับ เดี๋ยวฟ้าน้อยสิซูมมาเห็นไกลๆเด้อครับเด้อ ขอบารมีหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลปกปักรักษาให้ผู้คู่ทุกคนปลดหนี้นะครับเด้อ ผู้ใดมีหนี้ผู้ใดบ่มีหนี้ก็ขอให้มีเงินมีทอง หลายๆผู้ใดมีเงินหลายแล้วก็ขอให้หลายขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ อย่าเก็บอย่าไขครับ รุ่นตัวที่สามไปพร้อมๆกันครับ ตัวที่สามเริ่มมาแล้วครับ ใกล้สิเห็นเต็มๆแล้วครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดน้อตัวที่สาม ลุ้นไปพร้อมกันกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ เลขสวยๆงามๆครับของท่านท่านท้าวเวสสุวรรณที่ฟ้าน้อยบูชานะครับ ออกให้ฟ้าน้อยดูดู แต่ฟ้าน้อยก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อกด Subscribe ให้นำนะครับกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวฟ้าน้อยสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆครับ เพิ่นสิมาตัวใดครับ บ่ได้เห็นเป็นตัวใดเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ มาแล้วครับสามตัวครับเดี๋ยวฟ้าน้อยสีสรุปให้ เอฟ ซี ของฟ้าน้อยนะครับเด้อให้เอาไปเป็นแนวทางครับผู้ใดจับคู่กัน ให้ เอฟ ซี จับคู่กันเองก็ได้ครับ เป็นเลขง่ายๆครับฟ้าน้อยเป็นเลขธูปจุดให้เห็นเป็นสามตัวนะครับเด้อ สอง สี่สามครับ เลขสามตัวครับสองสี่สามครับ อันนี้เขาเบิ่งตามเลขธูปเลยนะครับเด้อสองสี่สามครับ สอง สองสี่สี่สอง สี่สามสามสี่ สามสองสองสามครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ส่วนตัวฟ้าน้อยครับ งวดนี้ครับ สอบเลข สี่นะครับเด้อผมว่าเลขสี่มาแน่ครับ ให้เอาเป็นแนวทางนะครับเด้อ ก็คลิปนี้ก็ฟ้าน้อยก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อขอให้ เอฟ ซี ของฟ้าน้อยลำลำรวยๆกันสุปูสุขคนครับ ฟ้าน้อยจุดให้เห็นแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับเด้อเอาไปจับคู่กันเอาครับ เพื่อมีโชคมีลาภกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับขอบารมีของหลวงพ่อชุมพรครับปกปักรักษาครับ ขอบารมีของหลวงปู่ทวดนะครับปกปักรักษา เอฟ ซี ฟ้าน้อยน้ำเด้อครับเด้อ ฟ้าน้อยไปก่อนครับ อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนนะครับเด้อสบายดีครับ ฟ้าน้อยไปก่อนครับบ๊ายบายครับ